หมูครับผมไม่ไหวแล้วครับ ผมท้อแล้วครับ
เราโดนรอดขนาดนี้เราไม่รอดแน่เลยครับ ผมอยากกลับบ้านไปหาลูกหาเมียแล้วครับ
พวกมึงจะท้อกันทำไมวะ มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
แต่สุดท้าย ทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ
กูยังอ่านไม่ถึงอ่ะ งั้นมึงดูอย่างนายขนมต้มดิ
ขนมต้มเหรอ ชอบกิน อยู่ไหนอะ
งั้นมึงดูอย่างพญาพิชัยดิ ตอนข้าศึกบุกเมืองพิชัยอ่ะ ท่านต่อสู้จนดาบหัก มีไหมที่ท่านจะคิดยอมแพ้ แล้วทำไมเราจะสู้ไม่ได้ โอ้ย มันมีปืนว่ะกูลืมไป